โย สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกม Ultimate Shadow แต่ชื่อเกมข้างนอกเขียน Darknet นะ ช่างมัน ไป ไปเริ่มกันเลย โอเค ตอนนี้คุณเป็นนักข่าว คุณมาที่บ้านหลังนี้เพื่อจะหาหาคนหาย นี่คือหลุมคนหาย เอดิสัน กรีน เดวิด สเตวาร์ด แล้วก็แฟรงเกนสตีน โจน โอเค มาแล้ว ไฟฉาย โอ้ เกมนี้ดูท่าจะไม่ธรรมดาแฮะ
ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ประตูบานนี้เปิดไม่ได้ ห้องนี้มี โอ้ สวิตช์ไฟ ทำไมมันถึงให้สวิตช์ไฟเรา หมายเลขสอง เลขสองแล้วมันทำไมวะ โคตรมืด มันไม่มีไฟฉายอะ วิ่งไปก่อนแล้วกัน อืมอ่าสวิตช์ไฟ มา ไปทางนี้ก็ได้ สว่างดี เราคงต้องหาไฟฉายก่อน บ้านทุกหลังจะมีตรงนี้ อ่า สว่างแล้ว ห้องนอนเหรอ ไม่มีฮะ มีโทรศัพท์ด้วย กูโทรเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วมันจะมาหากูไหมเนี่ย เฮ้เปิดกล่องไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆ อุ๊ย ตู้อีกแล้ว เจอแต่ตู้ รอเงินหมื่นหนึ่งเลยมา ได้เงินหมื่นหนึ่งซื้อตู้เลย ซื้อทำไมก็ไม่รู้ โอ้ ห้องนี้ เชี่ย นี่มันห้องขัง นี่ก็เปิดได้เหรอ โอ้ ได้ด้วย เจ๋งเจ๋ง ถ้าจะไม่ผิดเราเป็นนักข่าวถูกไหม เราเป็นนักข่าวเรามาที่นี่เพื่อตามหาคนหาย มึงคิดว่ากูกลัวปะ ไม่เลย กูไม่ได้กลัวมันเลยสักนิดเดียว ว่าแล้วเชียวว่าไอ้ตู้นี้ไว้ทำไม เอาล่ะ มาดูกันจิ้งจอง โอเค ผ่าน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  ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว มาเลย อะไรที่ฆ่าเราไม่ได้ทำให้เราเติบโต เสียงมันดังไปปะวะ
I'm think I'm losing my mind.
อ่าจะเสียสติก็เสียสติไปดิ ไม่มีใครว่าซะหน่อย เขาไม่ได้บอกซะหน่อยว่าเข้าบ้านผีสิงมาตามหาคนหายไม่ต้องต้องไม่เสียสติ พูดถูกไหม อ่า ไม่ได้พูดผิดหว่าเรา มาแล้วกูหาคนเจอหมดแล้ว ทำไมมันมืดจัง เฮ้เฮ้เฮ้ ว่าสว่างละ มันจะให้กูทำอะไรจะให้กูเปิดทีวีเหรอ มันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนี่ อย่าบอกนะว่าให้กูวิ่งแค่นี้เหลือประตูบานเนี่ยบานเดียวที่ไม่ได้เปิด เพราะเปิดไม่ได้ คงต้องหากุญแจ
มันไม่มีกุญแจอะไรทั้งนั้นแหละ
กุญแจถ้าเป็นห้องที่มีพอจะมีตู้ที่เกี่ยวกับกุญแจก็มีแค่ฝั่งนี้แหละ ห้องฝั่งซ้ายดูแล้ววันนั้นไม่มีอะไรเลย ต้องไปห้องฝั่งขวา เสียงอะไรอ่ะ จะจำสแกร์ก็เอาเลย อะไร พระเจ้าช่วยหูกูแทบแตก ทำไม เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่กูไม่เห็น กูรู้นะว่าเสียงโทรศัพท์มาจากไหนน่ะ แต่ อ่าเชี่ยเปิดไฟไม่ได้ ห้องเดียวที่มีโทรศัพท์ในบ้านนี้ ห้องนี้แหละโอเค ขอร้องล่ะ สวัสดี อะไรของมึงเนี่ย ใช่ what the hell อะไรของมึง พูดก็ไม่พูด มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะออกได้ยัง What the fuck มึงจะกรีดร้องอะไรขนาดนั้น โอเคจบแบบงงๆเล่นแบบงงๆ เจอกัน
เย็นไว้ไอ้สองมันยังไม่จบ
โอเคถึงผมจะบอกว่าเราเดี๋ยวเจอกันแต่ความจริงก็คือเกมมันสั้นไปอ่ะไปเกมสองต่อเลยปะเกมนี้ชื่อว่า Leaping Sin ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร โอเค โอเคมีคนหนึ่งบ้านไฟไหม้อืม บ้านไฟไหม้โอเค มาเสียใจด้วยแล้วกัน มันเหมือนฝันร้ายที่ฉันเพิ่งฝัน โอเคเหมือนวันฝัน ฉันต้องไปล้างหน้า โอเค บ้านมึง แหมเป็นมงคลจริงๆแขวนรูปแบบนี้มาแขวนไว้ ใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีหน้า ไอหมอนั่นหรือเปล่านะ โอ้เมื่อกี้กูลอยได้ ล้างหน้า ไม่ใช่นี่มันเตาไฟ นั่นตุ๊กตุน ตุ๊กตุน What the fuck โอ้โห โอเค ไม่ได้กลัวแต่ตกใจ เฮ้ย จะล้างหน้าก็ไม่ได้ เอ้า อะไรกัน บ้านดูเก่าเก่า เออเธอจำฉันได้ไหม นี่ใครเนี่ย เวนเอ้ย มึงเอาเบอร์นี้มาจากไหน เอ่อ ถ้ามึงไม่ให้มันก็แปลว่ามันสุ่มในสมุดโทรศัพท์เจอนะ ลูกสาวนายจำได้เปล่า โอ้ มึงเผาบ้านตัวเองเหรอ ตอนนั้นฉันน่าจะนอนอยู่ แม่และฉันกำลังรอนายไปที่บ้านตรงข้ามถนน อย่าพยายามจะหนี ได้เวลาที่จะชดใช้ทุกอย่างแล้ว เอ่อ ทุกคนต้องรับกรรมกับสิ่งกับผลกรรมของตัวเอง โอเค โอ้ย ตกใจ อ้า ใช่ กูตกใจ <laughs> โอเค น่าตกใจจริงๆ อืม น่าตกใจ ฉันกำลังรอเธออยู่ ฉันไม่ได้ทำแบบนี้ ฉันไม่ได้โทษตัวเอง ฉัน ฉันโทษตัวเองไปแล้วอ่ะ ใช่ หลังจากคืนนั้น หลังจากคืนต่อคืนต่อมา ทำไม นาย เธอ นายต้องการอะไรจากฉัน อยากเห็นฉันทรมาน ยังไง โอ้ ยังไม่เจอแม่ฉันในป่าเหรอ เธอจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าเกิดเป็นนายจริงๆ ฉันขอโทษด้วย เออ โอเค ขี้เกียจไปแล้วอ่ะ กูไม่รู้แต่มันบอกว่าอยู่ในป่างั้น กูวิ่งเข้าป่าไปเลยละกัน เออ ต้องอย่างนี้แหละ ไม่กลัวหรอก อย่าลืมไปแตะแยกนะจ๊ะเด็กๆ โอ้ สะดุ้ง แต่ไม่กลัวนะ อ้า กูกลัวก็ได้อะ สักหน่อย เขาบอกให้ไปทางตรงข้าม เอามา แข่งกูเหรอ มาดิ มึงคิดมึงจะปิดไฟกูเก่งกว่ากูปะล่ะ มาเลย อีผีเอ้ย ห้าวจังวะ ไอคอนโมดปะเนี่ย ค่อยคอส ฮ่าฮ่าฮ่า ขำ ขำ ฉันไม่อยากจะเชื่อ เธอไม่ใช่ภรรยาของฉัน ฉันควรกลับบ้าน โอเค มาดิ จำสแกนมาอีกดิ แล้วมันจะกลัวให้ดู <laughs> ว่าแต่ฟักวิ่งทะลุรั้วได้ด้วย เมื่อกี้คือ Slender Man เหรอ Slender Man ไม่แก้ผ้าเนี่ยเขาใส่สูทผูกไทนะ ทำงานยังดี เอาตรงๆเลยไหม มันไม่ได้ทำให้กลัวแต่มันทำให้ตกใจมากกว่า สู้ไอ้วองฟลอร์ไม่ได้สักนิด โอเค เอาเป็นว่ากูโดนแดกๆแล้วกัน โอเค เจอกันจริงๆแล้วคราวหน้า บาย